วันนี้เรามาตัดหญ้าใต้ต้นมะขามเทศ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต้น เอ๊ะ นับยังไงได้ห้า <laughs> มีอยู่สี่ต้นทุกคน แล้วตรงนี้มันร่มดี แล้วเราก็เห็นหญ้ามีจำนวนมาก ก็เลยเอาคาดมากวาดกวาดกวาด แล้วก็รดน้ำเตรียมหมักทำดิน และเราไปเห็นผ้าใบผืนนี้น่าจะเหมาะ กำลังเหมาะกับกองหญ้าพอดี เราก็จะมาจัดการหมัก เราไปได้ พด.1 มาแล้วทุกคน สามารถไปขอรับได้ที่กรมพัฒนาที่ดิน ตัวนี้จะช่วยเป็นจุลินทรีย์สูตรเร่งการย่อยสลายให้เรา วิธีการใช้เขาก็จะมีให้ แล้วก็อาจจะมีแผ่นพับให้ด้วย ตัวนี้มันใช้ได้ถึงตันหนึ่ง ตันหนึ่งมันคือขนาดกว้าง 2 เมตร ยาว 3 เมตร สูง 1.5 1 เมตร 50นั่นแหละ แต่เนี้ยเรายังไม่เยอะไม่เยอะมากพอแต่ เรามีเยอะ พอดีเขาให้มาเยอะเลยไซส์ซองหนึ่งเลย ผสมกับน้ำ20 ลิตรทุกคนตัวนี้ แล้วก็บัวเราบัวละ10 ลิตร เราก็ใช้2บัว แล้วก็คนประมาณ 10-15 นาที นี่คือแกลบขี้ไก่ทุกคน ที่เราซื้อมาแล้วเราก็จะใช้เป็นมูลสัตว์ที่ ผสมปุ๋ยหมักในครั้งนี้ เรียบร้อยครับทุกคน กองปุ๋ยหมักด้านหลังเรา อาจจะใช้เวลาสักหน่อย แต่รับรองว่า คุณจะเสียเวลาไม่เปล่าประโยชน์ เพราะว่าดินที่คุณได้อะมันจะอุดมไปด้วยสารอาหารที่ต้นไม้ต้องการ NPK มีครบรับรองรับประกัน แล้วไม่ว่าจะพืชผักต้นไม้ใด ๆ ที่คุณหมักไว้อะมันจะงดงามโดยที่คุณไม่ต้องหาปุ๋ยใส่เพิ่มเลย ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย